nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตนะครับวันนี้กลับมาเล่นเกม Depth ซึ่งเรากลับมาคราวนี้มีคนขอมาหลายอย่างมากนะครับอยากให้พี่นัทเล่นเป็นมนุษย์อยากให้พี่นัทเล่นเป็นฉลาม megalodon ก็คือฉลามยักษ์ในตำนานนะครับซึ่งเอ่ออันนี้ก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะเล่นเป็นอะไรดีนะครับเพราะว่ามันมีอะไรให้เล่นหลายอย่างเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามีคนเล่นออนไลน์อยู่หรือเปล่านะครับ อยากเล่นออนไลน์อยู่เหมือนกันแหละ แต่มันไม่มีคนเลยนะ นะ เดี๋ยวมาดูกันครับโหมดที่เราจะเล่นเนี่ยถ้าเป็น megalodon เนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าด่านด้วยกัน แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ เล่น megalodon ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกัน choose map ก็ให้มัน random เอานะครับ สักอันในห้าด่านนี้ แล้วก็ มันไม่มีใครออนไลน์อยู่เลยเนี่ยเด็นะ เดี๋ยวลองเล่นแบบบอทก็ได้นะครับแบบ hard เราจะเป็น megalodon <laughs> ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยมันจะ random ด่านนะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่า ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าในโหมด megalodon เราจะมีฉลามแค่ตัวเดียว คือ megalodon ตัวใหญ่สุดนะครับ ท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มืดๆสลัวสลัวนะครับ ทำไมกูถึงได้เป็นมนุษย์ ละวะ ชิบหายแล้วครับ จะเป็นฉลามเสือกเป็นมนุษย์สู้กับ megalodon ด้วยนะครับ ศพไม่สวยแน่นอน เรามีของสามอย่างในมือนะครับปืน เครื่องดำน้ำ แล้วก็มีดนะครับ ไปก่อนเลยครับ เราจะทำให้ว่ายน้ำเร็วขึ้นถ้าเรากด นั่นครับนั่นครับ megalodon โหตัวโคตรใหญ่อ่ะ อ้าว ทำไมได้มาเป็น megalodon แล้วล่ะ ทำไมอยู่ดีฉันกลายมาเป็น megalodon เมื่อกี้ฉันยังเป็นมนุษย์อยู่เลยนะ มองหาก่อนครับ เฝ้าโอ๊ย เฝ้าตามหา megalodon กิน กินไปก่อนหนึ่งครับมัมมัมแล้วก็มุดลงไปที่น้ำลึก ไม่อยากให้ใครเห็น ไม่อยากให้ใครรู้ไปหาอาหารก่อนเล่นแบบฉลาด ขอกินหน่อย เจ้าแมวน้ำ นี่กินเพื่อเพิ่มเลือดนะครับอุ้ย มัมแล้วนะ ได้มาสองศพครับ แล้วเราก็ว่ายน้ำหลบไปในความมืด หาแมวน้ำกินก่อน แมวน้ำ เพื่อเพิ่มเลือดครับ กินแมวน้ำเพิ่มเลือดแล้วก็หลบเข้าไปในความมืด มองหาเหยื่อก่อนครับเดี๋ยวมันมาแน่ เนี่ยครับพวกมนุษย์ โลกมนุษย์ย่อมต้องดีกว่านี้แน่ กัดกิน เรียบร้อยครับ double kill อ้าวเราตายแล้วเหรอ ตอนนี้เกิดใหม่แล้วครับเมื่อกี้นี้ตายนะครับ เฮ้ย เรียบร้อยหนึ่ง สอง จะว่าโหดไหมโอ๊ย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  หลบก่อนครับ ขอหลบไปซ่อนตัวในความมืด เดี๋ยวมันต้องมาแน่นอนเรารอตรงนี้เลย มาแน่ๆครับ มาแน่ๆก็กินแน่ๆครับ มุดควงกิน ชนเสียหมด วายหนีครับหาอาหาร หาอาหารแป๊บ สีชมพูนั่นคืออาหารนะครับ ต้องรีบกินหน่อยฮะ พลังหมด ฉันต้องการจะกินน่ะเจ้าแมวน้ำ หิวมากเลยนะ กินเลือดก่อนครับ กินเลือดแล้วค่อยกินคน กินคน แบบนี้ มุดครับมุดน้ำลึก เจ้าแมวน้ำ ขอพี่กินหน่อยเอาไม่โดน ไม่โดนว้าว กินเลือดครับ ไม่มีอะไรอร่อยกว่าแมวน้ำอีกแล้ว กินเรื่อยๆ เหนื่อยก็ต้องกิน สู้แบบฉลาดค่อยๆสู้ครับเราค่อยๆกินก่อน Unstoppable ฆ่าหกตัวรวดนี่แหละผมเอง ไม่อยากจะเสี่ยงครับอุ๊ยโอ๊ย ตายแน่ ตายแน่ ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่หนึ่งนะครับฆ่าไปสิบตัว โดนมีดแทงตายเนี่ยนะ megalodon โดนมีดแทงตายเนี่ยนะ อ้าวมาคนเดียวเลยจ้าพ่อหนุ่ม เอามากับเพื่อนก็พาเพื่อนมาให้กินด้วยสิ แบ่งๆกันกินไงล่ะ Double kill อ่าข้างล่างไปทำอะไรข้างล่างหือ สามตัวครับ ระหว่างนี้ก็หาแมวน้ำไปด้วยครับ ขอกินหน่อย ไอ้พวกมนุษย์ โฉบไม่โดน โฉบไม่โดนเอ้าโดนแมวน้ำ กินมนุษย์ก่อน สี่ครับ เห็นมนุษย์แล้ว เห็นมนุษย์แล้ว Double kill เริ่มแยกไม่ออกระหว่างมนุษย์กับแมวน้ำระหว่างมนุษย์กับเฮ้ย มึง เขาไม่โดนไม่โดน ไม่โดนก็หลบครับ สู้อย่างมีชั้นเชิงกัดไม่โดน กัดไม่โดนก็หลบก่อน มุดลงไป แดก เรียบร้อย ชนะครับ เนี่ยฮะ คือเป็นนักประดาน้ำนี่แทบจะไม่ได้ทำ damage เราเลยนะครับเราตายไปแค่สามครั้งเท่านั้น โหดจริงๆ megalodon เดี๋ยวลองเล่นเป็นคนดูบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวจะหาว่าคลิปสั้นไป คราวนี้ขอเป็นนักดำน้ำบ้างนะครับ เราจะต้อง ป้องกันตัวดูบ้างมาดูความน่ากลัวของ megalodon นะครับว่าเวลาที่เราเป็นคนเนี่ย เขาจะน่ากลัวขนาดไหนคราวนี้เป็นด่าน hillside นะครับ น้ำนี่แดงมาเลย ทะเลที่ไหนเนี่ยน้ำแดงขนาดนี้ อาจจะเต็มไปด้วยเลือดของนักประดาน้ำอย่างเรา มาดูกันครับว่า มีอะไรให้กูใช้บ้างเนี่ย เหมือนเดิมไม่มี ไม่มีอะไรในกอไก่ขอไข่เลย จริงๆเท่าที่ดูนะครับผมว่า ถ้าเราลอยคว้างอยู่กลางอากาศเนี่ยจะสู้ยากครับ ไปดำน้ำดีกว่า เมื่อกี้เห็นกล่องอะไรแดงๆด้วยนะฮะ คืออะไรวะ เอ้าทำไมกูเป็น megalodon อีกแล้วอ่ะ เวรกรรม megalodon ก็ได้วะ อยากให้กูแดกกูก็แดก เออโฉบไม่โดนใครเลยกู โฉบไม่โดนใครเลยจัน มุดก่อนครับ หลบลงไปในน้ำลึก แล้วก็โฉบขึ้นไป แบบนี้ Double kill ฆ่าไปสามตัวครับ ขอทำใจแป๊บหนึ่ง ให้ power เต็ม แล้วก็โฉบเข้าไป โฉบแล้วก็ออกครับ โดนอีกครั้งหนึ่งเราตายแน่ครับตอนนี้เราจะต้องหาอาหาร รับประทานเพื่อประทังชีวิต ให้พี่กินหน่อยเจ้าแมวน้ำ มนุษย์มาแล้วครับมนุษย์ครับ มนุษย์ครับ มนุษย์มาก็มุดก่อน กินแมวน้ำอีกนิดนึง ยังไม่ตายนะครับตอนนี้ ยังไม่ตายกูจะตายก็คราวนี้แหละ เรียบร้อยครับ มุดลงไปด้วยความเร็ว นี่พี่ก็พยายามจะ หลบไปหลบมานะครับ ว่ายเวียนไปตาม คันลอง เพื่อหาแมวน้ำสักตัว มัมแมวน้ำก่อน มัมมัมอุ้ย ไอพวกมนุษย์ นี่นะ ตายจนได้ครับ โดนปืนพกเข้าไป ฉันรู้นะพวกแกอยู่แถวนี้ อยู่ตรงนั้นนั่นเอง เฮ้ย ว่ายเร็วจังวะนี่เหรอว่ายเร็วว่ายเร็วเหรอ ว่ายเร็วเหรอ ว่ายเร็วเหรอจ้าที่รัก ว่ายเร็วพี่ก็กินให้เร็วเหมือนกัน เออ ออร่อยขนาดนี้จะหยุดกินได้ยังไงกัน ไปกินแมวน้ำก่อน ขอเลือด ขอเลือดนิดหนึ่ง กินเลือดให้เต็มครับ เพราะว่าเราต้องกินนักประดาน้ำต่อไงล่ะ อือหือ ไม่หยุดยั้งจริงๆอย่าหยุดยั้ง อือหือเข้าเรื่อยๆครับ สู้ในที่แคบนี่พี่ชอบนักล่ะ มีอีกตัวนึงนี่ เอ้ยเชี่ย ว่ายหนีกันครับ กินเลือด กินเลือด แมวน้ำ ไอ้มนุษย์ตัวเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะโอ้อยู่อยู่เต็มเลยนี่มา สวนกับมันครับ สวนกับมันแล้วก็ ซัดหลังมันอืม ดูรุ่นด้วย กูฉลามดึกดำบรรพ์เว้ย ไม่ใช่เด็กๆว่ายอ้อมไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาเมื่อไหร่ก็แซบมัน แบบนี้ dominating อีกแล้วนะครับรอบนี้ตายแค่สองครั้งเองด้วยนะครับ ฆ่าเสียหมด เป็นการระบายความเครียดที่ดีมากเลยสำหรับเกมนี้นะครับผมแนะนำว่าใครที่อยากจะปลดปล่อยอารมณ์ของคุณแล้วก็ลองเล่นเป็นฉลามเถอะครับ รับรอง หายเครียดแน่นอน เอาล่ะ วันนี้ก็ เต็มที่แล้วนะ megalodon สองรอบ ยังไงเดี๋ยวรอดูคราวหน้าครับ จากเล่นเป็นมนุษย์ดูบ้าง อยากสู้กับ megalodon แบบมนุษย์ แต่ผมก็เลือก diver แล้วทำไมผมไม่ได้เป็นเมกา ทำไมยังเสือกได้เป็นฉลามอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาล่ะ วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ คราวหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย วู้ ไม่แคร์แล้วสัตว์